เอาเรื่องที่สองเรื่องบิ๊กโจ๊กตอนนี้ก็ <coughs> ถือว่าเป็นภาคต่อนะ <coughs> เป็นมหากาพย์แล้วเพราะตอนนี้บิ๊กโจ๊ก จัดเต็มเต็ม จัดแบบเต็มที่ จัดแบบถ้าเขียนตัวหนังสือจัดแบบไม่เว้นวรรค เดินทางไปสตช.วันนี้ถ้าตามข่าว นะ วันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าบิ๊กโจ๊กเปิดหน้าเต็มที่เวลากูเยอะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าเอาเหอะวันนี้เนี่ย นะระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย มันครอบอยู่แล้ว นะ กฎกตรมันมีอยู่แล้ว ว่าผบ.ตร.ต้องมาจากการลากตั้งของนายกรัฐมนตรีผบ.ตร.ต้องมาจากนะครับคนที่นายกรัฐมนตรีเสนอ นะครับไปให้กรรมการกตร.เลือก เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4อะไรก็แล้วแต่จิ้มมานะครับ อันนี้ นะครับ มันกฎหมายรัฐธรรมนูญมันระบุไว้ชัดเจนแต่ประเด็นคือวันนี้ถ้าผบ.ตร.มาจากการเลือกตั้งประชาชนอ่ะ บิ๊กโจ๊กได้เป็นผบ.ตร.อยู่แล้วนี่บิ๊กโจ๊กลั่นออกไปนะถ้าวันนี้นะถ้าทำโพลกี่โพลก็แล้วแต่ นะผมเชื่อว่าผมได้เป็นผบ.ตร.เพราะอะไรเพราะตอนนี้ผม มันเปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านไปแล้ว นึกอะไรไม่ออกก็ไอ้โจ๊ก นึกอะไรไม่ออกก็โจ๊ก วิ่งมาหาโจ๊ก วันนี้เอ้า คุณไม่คิดบ้างเหรอครับ นะครับ ว่าถ้า ตำรวจมาจากการเลือกของประชาชน มันจะดีกว่าการลากตั้งจิ้มนะครับ เลือกของนายกรัฐมนตรีนะครับ เราบอกแล้วเนี่ยการจิ้มเลือกมียุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศอยู่แล้ว ถูกไหม บิ๊กโจ๊กก็ลั่นเลย ถ้าโพลไหนก็โพลนั้นแหละ ผมเชื่อว่าผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีอ้าว เอาสินะฮะ พี่น้องเห็นด้วยไหมถ้าสมมติว่าผบ.ตร.มาจากการเลือกตั้งของประชาชนผบ.ตร.มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมฮะผบ.ตร.มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมครับ หรือผบ.ตร.มาจากนายกก็ดีแล้วคนเดียวเลยนายกพึงพอใจใครชอบใจใครใครลิ้นยาว ไม่ได้มองถึงผลงานกูก็จะเลือกคนนั้น อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเป็นเด็กใคร นะใครฝากมานะครับ ไม่ได้ดูเลยว่ามีนะครับอาวุโสนะในอายุราชการมีผลงานเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่าไม่เด็กใคร เด็กของใครใครฝากมากูเลือกคนนั้น เห็นไหม กูเลือกคนนั้น ถามว่าผบ.ตร.มาจากการเลือกตั้งของประชาชนผมว่าแฟร์ที่สุดแล้ว นะครับไม่ว่ากระบวนการไหนก็แล้วแต่ สู้กระบวนการที่มาจากเสียงหรือฉันทามติของประชาชนไม่ได้หรอก ถูกไหม มิฉะนั้นก็เป็นที่ตีฉินนินทาของประชาชนอะว่าอ้าวบิ๊กต่อมาไม่สวยนี่หว่าจะ มึง8 ปีเนี่ยมึงเป็นน้องของราชเลขานี่หว่าเฮ้ย มึง8 ปีปีละขั้นเลยเหรอปีละขั้นเลยเหรอโอ้โหไม่มีตำรวจคนไหนทำได้8 ปีนะครับปีละขั้นยศ เนี่ยนายพัน กระโดดนะพันตรีพันโทพันเอก นะนี่3 ปีแรกเป็นถึงพันเอก พอปีที่4เป็นพลตรี ปีที่5เป็นพลโท ปีที่6เป็นพลเอก ปีที่7กระโดดขึ้นเป็นผบ.ตร. 8 ปี คุณคิดว่าใครทำได้มั้ง อายุราชการคิดกันดีๆใครมีญาติเป็นตำรวจนะ 4-5 ปี ได้เลื่อนสักยศหนึ่งก็โอ้โห ดีใจกันไม่รู้จะดีใจกันยังไงแล้ว นะครับแต่วันนี้บิ๊กต่อเลื่อนกันอย่างนี้ นะครับโอ้โหยิ่งกว่าโปรโมชั่นซะอีก ประเด็นคือมันผิดข้อสังเกต มันเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแบบแม่งแบบ fast track ขนาดนี้เนี่ย มันปกติไหม แล้ววันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ การทำงานของรักษาการแทนผบ.ตร.บิ๊กต่าย ที่ออกมาเนี่ย ทำงานรวดเร็วมาก ในกตร.เนี่ย นะครับ ทำงานรวดเร็วมากในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปลดในระดับ ผู้ช่วยในระดับรองผบ.ตร.ออก วันนี้ วันรุ่งขึ้น นะครับ เป็นไง แต่งตั้งเลย แต่งตั้งคนมาดูแลความมั่นคงแทนบิ๊กโจ๊กเลยห้องทำงานบิ๊กโจ๊ก ก็พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์มานั่งแล้ว <laughs> ตูดยังไม่ทันร้อนเลย ไม่ให้เกียรตินะครับถือว่าไม่ให้เกียรติ นะบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเลยฮะ ไม่ได้ให้เกียรติเลยนะ วันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กพูดกันง่ายๆไม่รู้ย้ายข้าวย้ายของออกจาก นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันไหมแต่ห้องทำงาน บิ๊กต่ายรักษาการแทนที่บอกว่าไม่เอาหรอกผลประโยชน์ในเรื่องของตำแหน่งผบ.ตร.ผมไม่สนใจผมทำตามหน้าที่ผมรักษาการแทนนะผบ.ตร.ผมมีอำนาจเต็ม แต่รู้สึกว่าคุณ active เหลือเกินนะ เพราะอะไรเพราะบิ๊กต่ายเนี่ย เป็นแคนดิเดตผบ.ตร.เบอร์2รองจากบิ๊กโจ๊ก คุณเข้าใจไหม วันนี้เนี่ย ใครเป็นเสี้ยนหนามของบิ๊กต่าย ก็มีแต่บิ๊กโจ๊กคนเดียว ถูกไหม กำจัดเสี้ยนหนามให้พ้นทาง หลังจากปลดบิ๊กโจ๊กออก นะก็เอาธนาชูวงศ์มานั่ง ดูแลความมั่นคงแทนบิ๊กโจ๊กหน้าที่ไหนของบิ๊กโจ๊กเอาธนามาดูแลแล้วธนาเป็นหัวหน้าชุดสอบสวนคดีของบิ๊กโจ๊ก ยุติธรรมยก ไม่เกรงกลัวคำติฉินนินทาประชาชนเลยผมว่าถือว่าเยี่ยม ผมถือว่า ใช้ได้นะ การทำงานของตำรวจเนี่ย fast track จริงๆนะภายในองค์กรเนี่ย บิ๊กโจ๊กพูดผมก็ยังไม่เชื่อผมไม่เชื่อคำบิ๊กโจ๊กนะบอกว่าโอ้โหมึงจะแย่งกันยังกับอีแร้งลงอย่างนี้เลยเหรอตำแหน่งผบ.ตร.อยากได้กันขนาดนั้นเลยเหรอมาเลยมา ถ้าอยากได้มาพูดมาขอกับกูตรงๆนี่ผมพูดให้มันถึงพริกถึงขิงหน่อยนะ เดี๋ยวกูจะพาไปกราบ นะพลเอกเผ่า มาเลย ใครอยากได้มา พูดกันตรงๆขอกันดีๆสิวะ ประเด็นคือวันนี้มึงขอกันไม่ดีไงมึงก็เล่นสกปรกกันขนาดนี้ นะมันก็เลยทำให้เนี่ยสตช.เละเทะขนาดนี้ มันโทษใครไม่ได้ ขอกันดีๆกูก็ให้นักเลงพออ้าวชิบหายแล้ว รู้งี้นะ ขอกันดีๆก็นะป่านนี้จบไปแล้วนี่ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ตูดบิ๊กโจ๊กยังไม่ทันร้อน ไม่รู้ว่าย้ายเข้าย้ายของออกจากห้องทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือยังทั้งหมด บิ๊กต่าย ถืออำนาจเต็มในฐานะรักษาการแทนผบ.ตร.ก็เอาพลตำรวจเอก นะครับธนา ชูวงศ์ นะครับรองผบ.ตร.มานั่งดูแลความมั่นคงแทนบิ๊กโจ๊กเป็นที่เรียบร้อยมีหนำซ้ำ อยากจะกำจัด นะครับบิ๊กโจ๊กไอ้เสี้ยนหนามหอกข้างแคร่เนี่ยให้มันพ้นไป ก็ลบรูปออกจากสารระบบ ของเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในตำแหน่งนะครับ รองผบ.ตร.เป็นที่เรียบร้อย <laughs> รวดเร็วเหลือเกิน fast track เหลือเกิน คือเอาอย่างนี้นะต่ายฟังไว้นะ ต่ายอย่าแลบลิ้นให้มันชัดเจนมากนะ ทิ้งช่วงไปสักนิดหนึ่ง อย่าให้สังคมเนี่ยเขาจับจ้องว่าการทำหน้าที่ของบิ๊กต่ายเนี่ยมันดูมันกระหายตำแหน่งผบ.ตร.เหลือเกิน นะครับดูแล้วมันรวดรัดตัดความดีเหลือเกินไอ้เรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยทราบถึงดาวดึงส์ ทราบว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ ทำผิดแน่นอนทราบไปถึงโน่น แต่พอสื่อไปถามบิ๊กต่ายรักษาการแทนผบ.ตร.ในเรื่องของบิ๊กต่อผบ.ตร.คนปัจจุบันกลับบอกไม่ทราบเรื่องเลยเรื่องยังอยู่ที่สน.เตาปูนอย่างเงี้ยผมถามว่ามันยุติธรรมกันไหมเนี่ย นะครับมันยุติธรรมกันไหมเนี่ย สวัสดีครับทักทายนะครับสวัสดีครับคุณประทีปสวัสดีครับพี่เดี๋ยวนะภาษาจีนอ่านไม่ออก <laughs> สวัสดีนะครับแต่เป็น FC ตัวยงผมนะครับจำได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพาบอก เขาประกาศ ขึ้นตอนไหน สวัสดีนะครับเดี๋ยวนะอ่านคอมเมนต์หน่อย <laughs> ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย นะ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอา อะไรที่นะครับ มันทำแล้วเนี่ย นะ ให้ประชาชนจับจ้องและเดาทางถูกเนี่ยว่ามันกระหายตำแหน่งและแย่งกัน นะครับชิบหายเลยในสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ยมันแย่งกันชิบหายเลยโดยเฉพาะเบอร์2เนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าสิ่งที่บิ๊กโจ๊ก มันพูดเนี่ย จริงนะ ที่บิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยเขาจริงนะ ไอ้ที่จะกำจัดบิ๊กโจ๊กไปเนี่ยนี่นอกเหนือจากว่าจะทำผิดกฎหมายไม่ทำผิดกฎหมายใครผิดไม่ผิดไม่เกี่ยวนะแต่การแย่งอำนาจเนี่ย มันมีจริง และบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ การที่บิ๊กต่ายเนี่ยเดินทางไปพบเศรษฐาทวีสินเนี่ย แค่เดินทางไปพบเท่านั้นเอง นะครับ แล้วกลับมาเนี่ยเซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ย เท่ากับพวกคุณไปหลอกนายกรัฐมนตรีนะ แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยไอ้ที่ถอนเนี่ยนะครับถอนฟ้องนายกรัฐมนตรีจากปปช.เนี่ยก็เพราะนายกโดนหลอก เข้าใจไหมนายกโดนหลอก นายกโดนหลอก วันนี้นายกโดนหลอกนะโดนเนี่ยนะครับรักษาการแทนผบ.ตร.กับพวกเนี่ยหลอก นะครับ เห็นไหมให้เซ็นบอกให้เซ็นบิ๊กโจ๊กกลับมาที่สตช.โดนหลอก วันนี้ไม่ถือโทษนายกเลยบิ๊กโจ๊กบอกเพราะนายกโดนหลอกโอ้โหนายกโง่ชิบหายเลยนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ชมนะด่า ถ้านายกโง่ถึงขนาด ให้ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างรักษาการแทนบิ๊กต่ายเนี่ยหลอกเนี่ยนะผมว่า นายกเศรษฐาอย่าเป็นนายกเลย นะถ้ามันเป็นจริงนะ ถ้ามันเป็นจริงนะว่าเหตุผล ที่ทำให้บิ๊กโจ๊กต้องถอน ฟ้องนายกนะในมาตรา157นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ที่ยื่นไปที่ปปช.ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนะ ว่านายกโดนหลอกเนี่ย ผมถามว่านายกโดนหลอกหรือเต็มใจให้หลอกยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ผมมองว่าการถอนฟ้องเนี่ยนายกรัฐมนตรีเพราะมีการเคลียร์กันหลังมุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเคลียร์กันหลังมุ้ง สิ่งที่ผมพูดแล้วผมมั่นใจเพราะอะไรคุณดูภาษากายสีหน้าของบิ๊กโจ๊กที่ออกมาเนี่ย กำลังใจเต็มเปี่ยม สายสิญจน์เต็มข้อมือ ก็ถามว่าสื่อก็ถามต่อไปอีกครับว่าเอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาโทรมานะครับเขาถามมาด้วยความเป็นห่วงบ้างไหมห่วงบิ๊กโจ๊กผู้หลักผู้ใหญ่คือใครคุณก็น่าจะรู้นะครับคนที่กระดิกนิ้วทีเดียวเนี่ยทั้งประเทศต้องกลับหลังหัน บิ๊กโจ๊กบอกโอ้ท่านโทรมาตลอดท่านถามอยู่ตลอดเลย ท่านถามด้วยความเป็นห่วง นะครับถามมาโดยตลอดถามบิ๊กโจ๊กด้วยความเป็นห่วงผู้ที่มีอำนาจตัวจริงนะ ท่านถามผมโดยตลอด นักข่าวก็จะบอกว่าเนื้อความนะที่เขาพูดเนี่ยถามด้วยความห่วงใยเนี่ยเขาถามว่าอะไรบิ๊กโจ๊กบอกอย่าเจาะถึง นะอย่าเจาะถึงเนื้อหาเลยเอาแค่ว่าเขาถามด้วยความเป็นห่วงก็แล้วกันนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงมากๆก็แล้วกันนะ นะถามบิ๊กโจ๊กด้วยความเป็นห่วงถามมาโดยตลอดนะครับสื่อก็อย่าซักเยอะนะ นะจะอย่าถามถึง detail วันนี้บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเอาเถอะ นะครับ วันนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เป็นห่วงกับการที่ออกมาของผมแบบนี้แต่ไม่ออกมาก็ไม่ได้ เพราะถ้าผมไม่ออกมาเนี่ยแล้วตำรวจรุ่นน้องเนี่ยจะยึดบรรทัดฐานความถูกต้องยังไง วันนี้ขนาดผมเป็นรองผบ.ตร.ผมยังโดนรังแก นะแล้วผมจะเอาความยุติธรรมไปให้ประชาชนได้ยังไงวันนี้ขนาดตัวผมยังโดนรังแกซะเองนี่ <laughs> เป็นไง เป็นไงนี่คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดและมีนัยยะนะการตั้งข้อสังเกตจุดตรงนี้ว่า กำลังใจของบิ๊กโจ๊ก powerful มากๆและ back ของบิ๊กโจ๊กพูดกันง่ายๆตอนนี้ back ดีมากๆถึงข่าวอีกกระแสหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์นางอีกขั้วการเมืองหนึ่งเขาก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กโดนตัดหางปล่อยวัด รัฐบาลชุดนี้ไม่เอาบิ๊กโจ๊กไม่อยากให้บิ๊กโจ๊กอยู่ในสารระบบเขาไม่เอาบิ๊กโจ๊กแล้วทิ้งแล้ว เหมือนกับโอเคเด็กบิ๊กป้อม3คนมีปารีณามีศิระมีบิ๊กโจ๊กไปด้วยที่โดนตัดหางปล่อยวัดเห็นไหมได้ดีกันทุกคนเลยนี่คือสิ่งที่สื่อพยายามเต้าข่าวต่อไปอีกว่าเด็กบิ๊กป้อมเนี่ยโอ้โหตกที่นั่งลำบากทุกคน นะลูกรักไม่ว่าจะลูกเอ๋ปารีณาลูกศิระเจนจาคะหรือลูกบิ๊กโจ๊ก ตกที่นั่งลำบากทุกคนเสร็จนาฆ่าโคถึกโอ้โห วันนี้บิ๊กโจ๊กพูดต่อหน้าสื่อแล้วนะแสกหน้าเต็มๆนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามมาโดยตลอดเขาเป็นห่วง บิ๊กโจ๊ก นะถ้าบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่กระดิกนิ้วปักเดียว แล้วนะครับทุกคนในประเทศต้องกลับหลังหันเช่นเดียวกันครับบิ๊กโจ๊กกระดิกนิ้วปักเดียวขอไปที่ผู้มีอำนาจผู้มีอำนาจก็ say yes ตลอดอยู่แล้วนี่ลักษณะอย่างนี้จริงๆครับพี่น้อง อย่าเลยอย่าไปตีความอย่างอื่นเลยคุณเชื่อผมเถอะ นะครับ หนังชีวิตเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ย เอากันง่ายๆใครเป็นบิ๊กโจ๊กเป็นนะครับรองผบ.ตร.ดูแลฝ่ายความมั่นคงถือว่าสำคัญที่สุด แล้วโดนหักหน้าหักเหลี่ยมนะหักมุมขนาดนี้ นะไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้เอารูปลงจากสารระบบนะครับห้องทำงานก็โดนยึด ตำแหน่งที่เคยนะครับอยู่ในบังคับบัญชาก็เอาให้คนที่ มีความดีความชอบคือหัวหน้าชุดพนักงานสอบสวนคดีบิ๊กโจ๊กธนาชูวงศ์ไปนั่งแทนซะเพราะมีความดีความชอบอย่างนี้ประโยชน์ตอบแทนหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอบแทนกันไปตอบแทนกันมาหักหน้านะครับไม่ให้เกียรติวันนี้ดับเครื่องชนอย่างเดียวผมถึงบอกว่าบิ๊กโจ๊กเดินทางไปสตช.ฟ้อง ตำรวจ200กว่าคน400กว่าตีน ผมถึงพูดไงว่านี้บิ๊กโจ๊กไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก200ศพแล้ว นะไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก400ตีนแล้ว นะครับ วันนี้บิ๊กโจ๊กเล่นมากกว่านั้นคุณคอยดูนะครับ ฉายาบิ๊กโจ๊กแมว9ชีวิต10ชีวิตนะหรือบิ๊กโจ๊ก200ศพเนี่ย <laughs> โอ้โหคุณดูคุณคอยติดตามผมไม่ได้เชียร์แต่ผมนะครับพูด แยก part ออกระหว่างใครผิดใครถูกก็แยกไปส่วนการแข่งแย่งอำนาจนะครับในสตช.ตอนนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องการแข่งแย่งอำนาจในสตช.นะครับส่วนปลายน้ำกระบวนการยุติธรรมใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปในเรื่องของอนาคตแต่นะครับต้นน้ำที่มีการนะกลั่นแกล้งกันมีการแข่งแย่งกันในตำแหน่งผบ.ตร.นะ มันชัดเจนมากๆเลย มันชัดเจนมากๆเลยว่าใครโดนรังแก ใครโดนกระทืบ ผมถามว่า400ตีน ของตำรวจ กระทืบรองผบ.ตร.อย่างบิ๊กโจ๊กคนเดียว นะครับแบบไม่ให้เว้นช่วง หายใจลุกขึ้นมาหายใจสักเงือกหนึ่ง ผมถามว่าเคยมีในประวัติการของตำรวจไหม ที่บรรดาผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับ200กว่าคนร่วมกันกระทืบหัวหน้าตัวเองเนี่ย เคยมีไหม เคยมีไหมที่ตำรวจนะครับเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ โดนผู้ใต้บังคับบัญชาหรือยศน้อยกว่า200กว่าคนร่วมกันกระทืบเนี่ย ผมถามว่าเฮ้ยถ้าไม่มีผู้บงการ นะครับมันจะกล้าทำไหม นะครับ ไม่มีผู้บงการจะกล้าทำไหมวันนี้บิ๊กโจ๊กบอกแล้วผมเปิดช่องให้ด้วย ผมไปยื่นนะปปช.นะครับนะกล่าวหานะ ในมาตรา157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนแต่อย่างใดเนี่ย นะครับกับทางปปช.เนี่ยนะ เพราะข้าราชการที่ทำผิดก็คือตำรวจ200กว่าคนเนี่ย แนะทางรอดให้น้องๆเลย แนะทางรอดให้น้องๆตำรวจทุกคนเลยว่า เดินทางไปที่ปปช.นะ แล้วก็บอกเลยว่าใครเป็นผู้บงการ เท่านั้นแหละคุณก็จะหลุดพ้นข้อกล่าวหา คุณก็จะไม่มีความผิด คุณก็จะรอด บิ๊กโจ๊กบอกแนะทางรอดให้น้องๆแล้วนะ คุณบอกไปเลยว่าใครเป็นคนบงการคุณ200กว่าคน ตอนนี้นะครับน้องๆตำรวจเนี่ยสงสารก็บ่นกันโอดโอยกัน นะจะต้องเข้าคุก นะ จะโดนลากแหไปด้วย วันนี้เนี่ย ผมไปยื่นฟ้องก็จริง แต่ผมก็มีทางรอดให้น้องๆเดินทางไปบอกปปช.เลยว่าใครเป็นคนสั่ง นะแล้วพวกคุณจะรอดนี่เป็นไง <laughs> เป็นไง มันยังไม่จบนะครับ มันยังไม่จบ สมการเหล่านี้เนี่ย สิ่งที่ผมพูดเนี่ยพี่น้องบางคนอาจจะไม่ชอบนะประชาชนอาจจะไม่ชอบนะ ไม่ใช่โครงการอะไรกับของเรื่องของประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการที่มีการ แย่งชิงอำนาจในสตช.เลยแต่ผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า องค์กรหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งค้ำยันเป็นกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็หนีไม่พ้นหรอกทุกคนเนี่ยเวลามีเรื่องมีราวอะไรต้องไปหาตำรวจเนี่ยนะครับ มันต้อง เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนมีความศรัทธาให้ หรือมีความเชื่อถือให้แต่วันนี้ถ้า กระบวนการยุติธรรมต้นน้ำมันบิดเบี้ยวขนาดนี้แล้ว จับพลัดจับผลูไป ตำรวจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้หรือเปล่า ถูกไหมตำรวจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ไหม ถ้าไม่ได้การออกมาเปิดโปงของ บิ๊กโจ๊ก หรือแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ของไอ้ตั้มทนายประชาชนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนอยู่ดีนะครับ ทั้งที่ตอนนี้โอเคเรื่องที่เขาฆ่าฟันกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแย่งห้องทำงานกันอย่างน่าเกลียดเนี่ย แย่งห้องทำงานกันแบบเหมือนเด็กเล่นเก้าอี้ดนตรีเนี่ย นะ ถือว่าเป็นเรื่องของสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จริงแต่ประชาชนเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าโอ้มันเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอ นะครับมันเลวกันมันเลวร้ายกว่าที่ประชาชนวาดภาพไว้เลยเหรอเฮ้ยมันเน่าเฟะขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นสิ่งที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตได้นะเฮ้ย ถูกไหม นะครับคุณยุพรัตน์สวัสดีครับคุณทิ ตาภาสวัสดีครับโทษที นะครับ สวัสดีคุณพาบอกมีคนเถียงว่านักการเมืองไปยุ่งกับตำรวจ นักการเมืองเนี่ยไปยุ่งกับตำรวจ นั่นหมายถึงว่านายกใช่ไหมไปยุ่งกับตำรวจทำไมไปแทรกแซงนะครับนักการเมืองไปยุ่งกับตำรวจทำไมผมจะบอกให้ตาสว่างเลยว่าจริงๆเนี่ย กฎหมายเนี่ยนะมันให้อำนาจนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนักการเมือง นะครับไปนั่งเป็นประธานกตร.คือคุมตำรวจทั้งหมด คุณเข้าใจไหม ทำไมต้องให้รัฐบาล หรือนักการเมืองที่มาจากประชาชนหรือเขาเรียกว่ารัฐพลเรือนหรือพลเรือนเนี่ย นะครับไปคุมตำรวจไปคุมทหารเพราะอะไร คุณต้องเข้าใจถึงบันไดอำนาจก่อน ว่าอำนาจบริหาร ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีฟังดีๆนะฮะหรือนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจบริหารซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอำนาจที่มาจากประชาชนไปคุมตำรวจไปคุมทหารเพราะว่าบุคคลเหล่านี้เขามาจากประชาชนครับ พอเขามาจากประชาชนเขาไปคุมในฐานะฝ่ายบริหารเนี่ย นะครับเขาเลยมีอำนาจเหนือองค์กรเหนือทุกคนในองค์กรตำรวจเหนือทุกคนในนะครับในกองทัพ ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม คุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเลยใช้ตำแหน่งนี้ให้คุณให้โทษกับองค์กรได้ สามารถจิ้มเลือกผบ.ตร.ได้ สามารถสั่งปลด ตำรวจนะที่อยู่ใต้บังคับบัญชาได้ และถามว่ามันแทรกแซงยังไง คำว่าแทรกแซงคือแทรกแซงยังไง จริงๆเรื่องปัญหาในสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติองค์กรเนี่ย คนที่จะต้องรับเรื่องข้อมูลเอกสารหลักฐานตื้นลึกหนาบางควรเป็นคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีมากกว่า ในฐานะนั่งเป็นประธานกตร.นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ประธานกตร.ใหญ่ที่สุด ถ้าประธานกตร.แทรกแซง คุณคิดว่ารักษาการแทนบิ๊กต่าย ที่เป็นผบ.ตร.จะคำนับแล้วคำนับตะเบะนายกแล้วตะเบะแล้วตะเบะอีกตะเบะแล้วตะเบะอีกมีอะไรก็เดินทางไปหานายกมีอะไรก็ปรึกษานายกก็เพราะนายกเขาเป็นหัวหน้า เขาไม่ได้แทรกแซง ตามขั้นอำนาจแล้วนายกมีอำนาจสูงสุด มึงเข้าใจไว้ก่อนนี่แสดงว่าไปฟังไอ้โล้นซ่าไอ้อัจฉริยะมากไปหรือเปล่าเนี่ย นะครับไปฟังอัจฉริยะมากไปหรือเปล่าเนี่ยบอกว่าตำรวจมาแทรกแซงไอ้ นายกนักการเมืองมาแทรกแซงตำรวจไม่ใช่หรอกคุณ ไม่แทรกแซงหรอก ถ้าพูดอย่างเงี้ยคุณไม่มีความรู้เลยนะครับคุณอย่าลืมนะตำรวจเวลาจะเลื่อนขั้นเนี่ยไปขอตำแหน่งกับนายกไปขอตำแหน่งกับนักการเมือง จริงไหม แล้วไปขอตำแหน่งนักการเมืองทำไมคุณก็รู้กันอยู่ว่านักการเมืองมีอำนาจคุมได้ทั้งหมด ป๊าด